สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนี่คือช่อง DALOTE วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม NBA 2K23 My Career อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีคอนเทนต์นะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันต้องจบตานี้ก่อนเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราข้ามเอาก็ได้นะฮะ ให้เล่นใหม่เลยอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เล่นแล้วมันเด้งออกนะฮะ
And Grant, we've got two teams here that don't need to rely solely on their starters.
โอ้โห เกมดีคุณภาพดี
Firepower coming off the bench.
จำอะไปแล้วจ้า
Talent on display for
มาเราจะเล่นให้มันจบ quarter แรกก่อนแล้วเราค่อยออกแล้วกันถึงมันจะไม่ได้ตังค์ก็
unpredictable.
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะ Sim to the end นะฮะ ชนะขอแค่ชนะก็พอเอาแพ้ฮะโอเคนะผมวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าวันที่ไม่มี Lebron james นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันที่ไม่มี Lebron james ของผมคืออะไรอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเวลาที่เราตั้งไว้ว่าจะไม่ให้ตัวละครนั้นๆเล่นนะฮะผมโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยของ Lebron james วันนี้ผมตั้งไว้5นาทีเพราะผมหมั่นไส้นะฮะโอเค โอ้มีแค่1นาทีโอเคก็ยังดีนะผมส่วนตัวนี้ไม่ชอบเหมือนกันนะอัพเป็น1ครับ โอเคในนี้เราชอบแอนโทนีเดวิดนะคือที่เราอัพเป็น1เนี่ยก็คือเราจะได้อัพไม่ใช่อัพ มันจะเป็น นาทีในการเล่นเนี่ยมันจะได้ลงแค่1นาทีนะครับผมส่วนเราก็จะได้ลง30นาทีโอเคเยอะให้รัสเซลลงพอๆกับเรา30นาทีนะแล้วก็อัสติน35ไม่ต้องฮะพอๆกับเราหน่อย30อันนี้โมฮัมเหม็ดแฮมแมมบ้าโอ้โหผมรักตัวนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เต็มตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมชอบคนเกาหลีนะผมโอ เคฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะผมอันนี้ก็คือ Lebron james จะได้ลงแค่1นาทีนะผมก็คือตอนแรกๆแล้วก็ตัวนี้ก็จะได้ลง1นาทีเหมือนกันนะผมส่วนเราก็จะได้ลง30นาทีแล้วก็ดีแอนเจโลรัสเซล3นาทีส่วนเฮนรี่เดวิดเนี่ยจะให้ลงเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่าเป็นตัวป้องกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะผมโอเคให้มาดูกันว่าเราเจอกับทีมอะไรนิวยอร์กนิกส์โอเคโอ้ยอีกไม่นานเราก็จะได้เจอชิคาโกบูลแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราแข่งกับนิวยอร์กนิกส์กันเลยนะฮะ ก็ยังเป็นวันที่ไม่มีเนื้อเรื่องเช่นเคยนะฮะโอ้โหทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งนะโอเค Lebron james และไอเบอร์2จะได้ลงแค่2คนละ1นาทีนะฮะ โอเคโอ้แล้วก็ทรงผมของนอดิโอชิทรงใหม่โคตรเฟี้ยวทุกคน โคตรเฟี้ยวโคตร cool โคตร cool มาแล้วจ้า แอนโทนีเดวิดจะ jump ball ลูกนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้เช่นเคยฮะโอเคไม่เป็นไร เข้าใจแหละ เกมมันอยากให้แบบมันตึงใช่ไหมล่ะ
So the New York starting five. They've got R.J. Barrett, Jalen Brunson out there with Immanuel
ไม่ลงหรอกสวยครับไปแล้วดาดิโอชิ fast break break fast Come on man โอ้โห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 
Brunson kicks to Quickley.
เดี๋ยวนะ1 นาทีเฮ้ย1 นาทีมันก็นานนี่หว่า
And there's the whistle.
เอาฟาวครับผมเรียบร้อยครับผมดาดิโอชิ
Illegal.
Trying to come
เรียกฟาวจากทีมนิวยอร์กนิกส์ได้ฮะ
mindset early five.
มาเล่นตรงจุดโทษเลยฮะขอบอลอย่างนี้จัมโพสขอปุ๊บโคบีไบรอันฟาว
Pass to MP. And impressive
นะครับผมจังหวะนี้จุดโทษยังไงก็ลงฮะ Come on man
It's why he's
ฉับฉับฉับ
Lakers shooting their first free throws
โอเคเดี๋ยวน่าจะอีกแป๊บนึงเนี่ย เล Lebron james กับเบอร์2น่าจะได้ออกแล้วนะครับผมแล้วก็ quarter 2นี่ก็น่าจะไม่เห็นละ quarter 2 quarter 3 quarter 4นะฮะจะไม่เห็น Lebron james และไอเบอร์2แล้วนะครับผม
11 feet away.
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
High offensive IQ.
โหกระโดดเป็นไอ้นี่เลย
He makes great reads and adjustments
ไปแล้วจ้าข้ามจ้าข้ามจ้าและเข้าไปอย่างนี้
on the fly.
layup ชิวๆจ้าโอ้โหแหกแบบ ดิจิตอลฮะ
Inside, MP does a good job of just asserting himself
ปล่อยโคตรง่ายเลยนั่นเหรอ
to be done.
แล้วทำไม Lebron james ยังไม่ได้ออกไปเนี่ยฮัลโหล
Drive and finish brought to you by Mobil One.
And the awareness of his foot.
โดน
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin.
ร้อยฮะโบกบายดาดี้โอชีครับผมไปแล้วจ้าเรียบร้อยฮะไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า jump shoot by ดาดี้โอชิเฮ้ยไม่ลง
First quarter. Davis.
ขึ้นขึ้นสวยครับผม
Now, here's Barrett. 23 points his last outing.
นี่ไงโบกสองนับโบกด้วยเหรอเมื่อกี้อ่ะนับเป็นโบกด้วยเหรอ rebound ได้ด้วย โอ้โห defense โคตรดีฮะดาดิโอชิตอนนี้ defender ฮะ shoot ครับ ลง 100% นะผมเรื่องการ shoot นะฮะ โอ้โห easy to shoot นะฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ย Lebron james ยังไม่ได้ออกอะเฮ้ย
Man, there's nothing like playing in New York.
Step back come on man come on man step back
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
นี่ไง ล้มด้วยครับผมโคตรเฟี้ยวทุกคน มาครับผมตอนนี้ Lebron james น่าจะได้เปลี่ยนตัวนะฮะ
They come into this
Lebron james และตัวเบอร์2ครับผมน่าจะได้เปลี่ยนตัวนะฮะ หรือยังนี่ครับผมแบมบ้าลงแล้วฮะเรียบร้อยครับผมเซตที่เราวางไว้มาแล้วฮะ ไอ้หนุ่มญี่ปุ่นและไอ้หน้าหล่อแล้วก็เบอร์15สุดหล่อของเรานะว้ายกระโดดไปแล้ว โอ้โดดไป2รอบแล้วผมดีดจริงนะฮะดาริโอชิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย stack ดีครับ stack เขาดีว้ายไม่โดนไม่ลงไม่ลงสวยครับผมจังหวะนี้แบมบ้ายังไงก็ได้อยู่แล้วผม แบมบ้าแบมบ้า Euro step Euro step Euro step do you know โบก โบกโดนโบกไปอีกรอบนึงครับผมโบกไป3รอบติดนะวันนี้ ไปแล้วจ้า Come on man
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test.
ขออนุญาต ลอง3 ได้ไหมเอา ชูดลงด้วยฮะโอ้โห
Tear it up like I'm Jason.
ครับผมจังหวะ
I see the world like it's ready for the taking.
บล็อกใช่ไหมเอ้ยจังหวะล้ม
I see this place like a game I'm playing.
ชูด ช็อปลงครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยวอะครับ
Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
เป็น จังหวะตัวจริงนะ ครับผมตัวจริงลง 1 นาทีเหรอเป็นจังหวะบล็อกปังเรียบร้อยฮะดาริโอชิบล็อกสวยมากนะครับผม โอ้โหเล่นเองก็ได้ไปแล้วจ้า ปุ๊บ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  อุ้ยเหนื่อยครับผมชูดมั่วครับผมสวย นี่ไงแอนโทนีเดวิดแบดดังลงไปเลยครับ
We've seen a lot of that through the years. AD getting to the rim
เนี่ยเรารู้ว่าเขายังไง
and finishing with bad intention.
แอนโทนี เดวิดเราก็สามารถ rebound ได้นะฮะโอ้โหสุดยอดจริง ไป ปล่อยฮะสวยครับไปเลยเจ้าเอา สวยครับ double double มาครับผมไอซีให้มันได้สัก10รอบนี้
Yeah, up until last season, only about half of his
จ่าย สวยฮะดาริโอเช ขอส่ง ไปแล้ว jump shoot ไหม layup ง่ายๆฮะฟู จังหวะนี้ก็ปิดเลยครับผมปิดสูงเลยดีครับผมเฮ้ยนี่มัน เดริกโรส ไม่ลงหรอกคุณโอ้โหมันจะไปลงได้ยังไงดาริโอชีปิดทั้งทีนะผม ไปแล้วจ้า jump shoot เฮ้ยไม่ถึง อ้าวลงด้วยครับผม มาดิ
They can dominate with their size, with rebounding, the men in the paint offensively and defensively.
นั่นเห็นไหมล่ะ ครับผมมาครับผมโคบี้ไบร อันนะเอ้ย
But then now you have guys that can get out,
สั้น อ้าว
start the break,
ได้ด้วย
and knock down threes.
ได้เฉยทุกคนได้ไง
They're doing a really good job of getting the ball
ก่อนนะ เฮ้ยทุกคนเรายังไม่ได้ dunk เลยนี่หว่า
inside. And if you're not going to fight over, you're essentially giving the shooter
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะจ่ายโคตร ช้าเลย มาแล้วจ้า โคบี้ไบรอัน
the look he wants.
and one นะโอ้โห หลับตาชูนะ หลับตาจริงนะ ด้วยครับผม
And there have been some terrible
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
choices here, Kev.
เฮ้ย
That's
เออกู dunk อย่างนี้เลยก็ได้ฮะเดี๋ยว dunk งี้เลยก็ได้ครับ ดังโง่ๆเลย
Let's go.
จะลงได้ไง
I'm about to go off like a weapon.
ไม่ หลอก
Fuel to the top, got a filled up engine.
ก็ขออนุญาตชู
In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
layup ชิวๆนะฮะ
I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed.
โอ้ทุกคน
I'll take all the pressure like I'm acing this test.
ผมบอกว่าผมจะ
Oh! Tear it up like I'm Jason.
เอาลงๆนี้ก็ขออนุญาต
I see the world like it's ready for the taking.
double clutch
I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments.
ทำได้ยังไงก่อนเมื่อกี้ไม่ได้กดด้วยนะฮะมัน
No negotiations, it's my way, I was born impatient.
ไปเองนะผมมัน เกมมันไป เองนะฮะผมกด
And like a damn Freemason.
ข้อ เบอร์นะครับผม คือทุกคนผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนนี้ มันมี NBA 2K24 ออกมาใช่ไหมทุกคนทีเนี้ยคือแต่ละช่องเกมเมอร์เขาก็ทยอยอำลาเกมนี้ไปแล้วนะฮะแต่กูเนี่ยยังเล่นไม่จบเลยนะผมยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะอ้าวกดผิดฮะเอามาดิเจมเอาเจมได้เล่นอะไรอ่ะเจมได้เล่นอีกแล้วอ่ะได้ไงอ่ะไม่มอบความเป็นธรรมให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเลยครับผมไม่ได้ทำอย่างนี้นะผมแบนนะแค่นั้นแหละโอ้โหเกมไม่ยุติธรรมครับไม่เอาครับไล่ออกผมไล่เจมออกแค่นั้นผมไล่เจมออกหายมือนะอ้าวสวยเจมน่ารักกว่านี้ทุกตาของดี จัดจำชูเลยแล้วกันนะเรียบร้อยครับผมมาดิครับ
This is when they need him the most.
โอ้โหจำชูโคตรมันทุกคนตอนนี้ เหมือนแบบเหมือนสมบทบาทตัวเองเป็นโคบี้เลยตอนนี้ ผมรักโคบี้ I love you โคบี้ปุ๊บมาแล้วจะเอาสลับตัวเฉย เด็กโรดเข้ามาเฮ้ยโดดไปก่อนละสวยสวยจากสวยเป็นสวยจากสวยสวยเป็นสวย
Shooting 50% on the three ball here.
เฮ้ย
Vanderbilt finds MP.
ไม่ได้ว่ะเล่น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 เองเล่นสวยครับผมโอ้ยฮุกฮะฮุก
MP's got 4 assists in the game.
ชึบ ชึบวิ่งมาครับผมฮุกโอ้โหโคตรทอด
Came out of the break on a
เพื่อนขอก็ให้เพื่อนขอก็ให้เล่นเล่นเล่นเอาลงนี้ก็
Here's MP.
ขอญาตดัง
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
โอ้โห
In my thoughts, obsession.
มาโล่งๆ ฮะ
I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a
ไปเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยจ้าขออนุญาตจำชูนนะฮะไม่ถึงแต่ลงนะครับผม OT point in the game เฮ้ยเราเอา 50 แต้มเลยดีกว่าทุกคนไม่ต้องเอาแล้วนะผม double double ไม่เท่นะ ขออนุญาต 50 แต้มเลยทำลายสถิติคน เฮ้ย 3 แต้ม 3 แต้ม
You can't afford to let Hart get going from deep.
แล้วไงวะ แล้วไงวะ
He's ready to shoot it
ขออนุญาต แอค 2แต้มเหมือนกันว่ะ
when given the opportunity.
มาดิครับ layup ระยะ 3 เมตร
He's taking no prisoners.
สะบัดข้อมือนิดหน่อย
He tried to close it out.
ฮ่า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  อะไรอะ
That will be three.
3 วิโอ้ยมือออกแล้วอุ้ย อ้าวเรียบร้อยครับ ความฝันในการทำ50 แต้มกูเรียบร้อยแล้วให้ Lebron james ลง
Lakers are victorious.
เอามาแล้วฮะหลังจากจบตาเมื่อกี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรมา 2,900 แล้วก็อัพได้แค่อันเดียวแหละ นี่ฮะโอ้ยไอจอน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 จนจริงฮะตัวผมนี่จนจริงเลยฮะ 48,000 จะไปหามาจากไหนครับเนี่ยเงินเนี่ยครับทุกคนครับคือนี่สำหรับใครอยากตอบก็ได้นะคือผมอยากรู้ว่าคือผมเข้าในบอร์ดไอ้เนี่ยคือพอผมเข้าไปตลาดที่มันจะต้องไปเปลี่ยนทรงผมหรือซื้อของอะแม่งจะเด้งเว้ยทุกคนผมก็เลยต้องทำการเปลี่ยนใน My Player แล้วก็ My อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับแต่งหน้านะแต่งหน้าแล้วก็ทำผมอะไรเงี้ยผมก็ต้องเปลี่ยนในแค่ในนั้นเพราะมันไม่สามารถเปลี่ยนในนี่ได้นะผมลองเปลี่ยนแล้วแม่งเด้งทุกรอบเลยนะครับผมโอเคนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ขออนุญาตโชว์แอคขออนุญาตโชว์แอคขออนุญาตโชว์แอค B X Y